สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวสุดเซ็กซี่นะฮะปนสยิววาบหวิวใจมาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคย ในหัวข้อที่ชื่อว่าสังเกตยังไงว่าผู้ชายของคุณชอบให้คุณใช้ปากให้นะฮะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งคำถามท็อปฮิตที่ผู้หญิงถามผมมาสม่ำเสมอเลย บางคนซื้อคอร์สออนไลน์ของผมไปเรียนแล้ว ก็ยังไม่มั่นใจในตัวเอง บางคนแบบ ทำให้แฟนมาหลายครั้งแล้ว หรือเพิ่งหัดทำให้แฟน แล้วก็ไม่มั่นใจว่าเฮ้ยที่เราทำไปที่เรากินไอติมให้เขาที่เรากินกล้วยหอมกล้วยไข่ให้เขาเนี่ยนะฮะเขาชอบหรือไม่ชอบนะครับ คนที่มีความกล้าหาญเนี่ยผมก็จะแนะนำไปเลยว่าให้ถามผู้ชายไปตรงๆนะครับ เราอยากรู้ความรู้สึกเขาเรามาถามคนอื่นเราจะไม่รู้ เราต้องถามกับเจ้าตัว เช่น ตอนขณะที่กำลังทำอยู่กินไอติมอยู่อย่างร่าเริงเนี่ยนะฮะคุณก็อาจจะส่งสายตาสบตาเขานิดนึงแล้วคุณก็แบบชอบไหมคะพี่ดีไหมคะชอบไหมคะอะไรเงี้ยถามแค่คำสองคำแล้วถ้าเขาตอบกลับมาอ่ะเราก็จะได้รู้แล้วว่าเขาชอบไม่ชอบ แต่ถ้าบางคนอายเพิ่งหัดทำมือใหม่นะฮะเพิ่งหัดใช้ปากหัดออรัลเนี่ยนะครับไม่กล้าถามจะมองตาเขายังไม่กล้าเลยอะไรเงี้ยผมจะมีวิธีมาให้คุณสังเกตในวันนี้ 2-3 ข้อไม่ยากนะครับเป็นสังเกตจากปฏิกิริยาของผู้ชายเวลาตอบสนองขณะที่คุณกำลังกินไอติมให้เขาอยู่นะครับแล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณทำมาถูกทางไหมคุณทำมาเนี่ยสิ่งที่คุณทำอยู่ปนเปื้อเขาอยู่เนี่ยเขาชอบเขาประทับใจหรือเปล่า ข้อแรกเลยนะฮะง่ายๆเลยให้สังเกตสีหน้าอาการของร่างกายนะฮะเวลาผู้ชายเสียวซ่านเนี่ยสีหน้าก็จะเหมือนจะเจ็บปวดอาจจะแบบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนจะมีเสียงครางออกมาด้วยบางคนสมมุติถ้าเขานั่งอยู่หรือยืนอยู่อย่างเงี้ยแล้วคุณกินไอติมให้เขาแล้วเขารู้สึกเสียวถูกใจเขาอาจจะจิกเบาะนะฮะจิกเบาะจิกขาบางคนทนไม่ไหวลืมตัวอาจจะจับหัวคุณกดลงไปเลยก็ได้แบบนี้ก็มีนะฮะพวกที่แบบเสียวมากมีความสุขมากจนลืมตัวบางทีเขาเผลอจับหัวผู้หญิงกดลงไปอันเนี้ยถามว่าเขาซาดิสหรือเปล่าเปล่าแต่เขาอาจจะคุณอาจจะทำเก่งเกินไปเขาก็เลยเสียวมากเกินไปจนลืมตัวนะฮะอันนี้ถ้าคุณไม่ชอบหรือสำลักหลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยคุณสามารถบอกเขาได้ว่าพี่ต่อไปอย่ากดหูนั้นอย่ากดหัวหนูนะไม่ใช่อย่ากดหูพูดผิดอย่ากดหัวหนูนะหนูสำลักค่ะพี่แต่หนูชอบมากหนูทำให้พี่หนู happy หนูมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่เทคนิคที่เราจะเอาไปหยอดไปทำให้เขาประทับใจนะฮะอันนี้วิธีการสังเกตอย่างง่ายๆก็คือปฏิกิริยาทางร่างกายสีหน้ามีแบบบิดเบี้ยวมีเสียงครางออกมาไหมมีการจิกโต๊ะจิกเก้าอี้จิกตัวคุณหรือกดหัวคุณไหมเนี่ยมันก็บ่งบอกได้ว่าเขาชอบหรือไม่ชอบบางทีไม่ต้องถามตรงๆก็รู้จากการสังเกตเอานะครับอย่างที่สองคือผู้ชายบางคนอาจจะ เสร็จเลยก็ได้แบบไม่สามารถห้ามอยู่นะฮะสมมุติคุณทำไปได้สัก5นาที10นาทีผู้ชายบางคนคือแบบ เสียวมากชอบมากทนไม่ไหวอาจจะ เสร็จเลยหลั่งอสุจิออกมาเลย อันนี้คือแปลว่าคุณทำสำเร็จนะฮะสำเร็จเป้าหมาย you win you win you win you ทำให้เขาแบบว่าเสร็จได้เนี่ยคือแบบ you เป็นคนที่ใช้ปากได้เก่งมากนะฮะอันนี้คือข้อที่ 2 ที่สังเกตได้ไม่ยากนะครับส่วนข้อที่3เนี่ยนะฮะผมให้สังเกตจากไอ้น้องเคไอ้แท่งไอติมนี่แหละไอ้น้องเคที่คุณจับมันอยู่นี่แหละถ้าคุณทำทำไป แล้วมันหด แปลว่าคุณมาผิดทาง คุณอาจจะทำเบาเกินไป หรือคุณอาจจะทำแรงเกินไป หรือฟันของคุณอาจจะไปโดนส่วนหัวของเขา มันก็เลยทำให้น้องเคหดนะฮะ ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณกำลังทำทำทำอยู่ในท่วงท่าต่างๆ กินไอติมของคุณอยู่เนี่ย แล้วไอติมมันละลายเนี่ย มันหดหดนิ่มลงนิ่มลงเนี่ยต้องสังหรณ์ใจนิดนึง แล้วลองเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่อย่างสมมุติเราทำอยู่แรงๆ แล้วมันหด เราต้องทำให้เบาลง หรือถ้าเราทำเบาๆ พลิ้วๆ แล้วมันหด แปลว่าเราต้องทำให้แรงขึ้นนะฮะ อันนี้เป็นวิธีการสังเกตที่ไม่ยากเย็น เทคนิคพวกนี้ผมจะมีสอนไว้อย่างละเอียดเลยนะว่า คุณต้องทำหนักทำเบาสังเกตยังไงส่งสายตายังไงจับยังไงใช้ปากอมยังไงเลียยังไงเนี่ยผมมีสอนไว้อยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Best Advance นะครับคอร์สนี้ Advance ทุกเรื่องราว Advance คือยกระดับเพิ่มระดับเพิ่มความรุนแรง ในบทที่ 1 เลย บทเรียนนี้เป็นบทเรียนยอดนิยมมากของ Best Advance นั่นก็คือ เทคนิคการใช้ปากขั้นเทพหรือ Oral ขั้นเทพนะครับสาวๆคนไหนมือใหม่ทำไม่เป็นเคอะเขินไม่รู้เทคนิคไม่รู้วิธีการสังเกตเนี่ยไปเรียนรู้ได้ในคอร์สออนไลน์ของผมคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ผมภูมิใจแล้วก็แบบอยากนำเสนอมากเพราะมีคนเรียนเยอะมาก แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เรียนจะเขียนรีวิวกลับมาชื่นชมบทเรียนนี้กันทุกคนเลย ทุกคนบอกโอ้โหบทที่ 1 ชอบมากไปทำแล้วแฟนประทับใจแฟนติดใจแฟนแบบหลงเลยค่ะขอให้ทำอ่ะข้อสุดท้ายที่ผมจะบอกว่าวิธีการจะดูว่าเขาจะชอบหรือไม่ชอบคือ เขาจะขอให้คุณทำอีก เขาจะขอให้คุณทำบ่อยๆ อย่างตัวผมเนี่ยเวลาผมมีแฟนที่สมมุติกินไอติมผมเก่งๆเนี่ยนะฮะกินไอติมแล้วผมชอบผมเพลินเนี่ยถึงเวลาผมจะไปออดอ้อนเขาละแต่เองคืนนี้ทำให้อีกนะอะไรเงี้ยหรือบางทีซื้อของไปให้ซื้อของขวัญให้พาไปกินข้าวเสร็จแล้วตัวเองคืนนี้ทำให้หน่อยนะอะไรเงี้ยนะฮะผู้ชายจะเป็นอย่างนี้ผู้ชายเวลาที่ชอบอะไร จะขอให้ทำเบิ้ลจะขอให้ทำซ้ำจะขอให้ทำบ่อยๆ นั่นแปลว่าเขาถูกใจเขาชอบเขาชื่นชมในฝีมือคุณ ทีนี้มีปัญหาอีกข้อหนึ่งที่ตามมา ถ้าคุณใช้ปากเก่งเกินไปเนี่ยบางทีผู้ชายเสร็จจากการที่คุณใช้ปากเนี่ยบางคนเขาจะไม่ไปร่วมเพศ เขาจะไม่ไปสนใจน้องสาวคุณต่อ ดังนั้นถ้าแฟนคุณเป็นคนเห็นแก่ตัวแบบนั้นนะอย่าทำให้เขาเสร็จนะฮะทำแค่ครึ่งครึ่งกลางๆ พอ ถ้าอยากจะเสร็จก็ต้องมาทำกับฉัน ไม่ใช่ให้ฉันใช้ปากทำฝ่ายเดียว อันนี้อยู่เอาเปรียบไอไม่ได้ไม่ได้นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ไว้แก้ปัญหานะครับใครมีปัญหาไม่ว่าจะเรื่องการใช้ปากเรื่องเทคนิคบนเตียงเรื่องปัญหาบนเตียงต่างๆ ที่คุณแก้ไขเองไม่ได้นะฮะไลน์มาถามผมได้ที่ Line @trainervic ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับหรือถ้าใครอยากปรึกษาผู้หญิงด้วยกัน มีกลุ่มลับที่ชื่อว่ากลุ่ม Secret Room Plus นะครับกลุ่มนี้จะรับแต่สมาชิกผู้หญิงเท่านั้นเลย ใครอายที่จะถามผมก็เข้าไปปรึกษาผู้หญิงในกลุ่มนั้นก็ได้มีค่าแรกเข้านิดหน่อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากเอาไว้ Best Advance กับบทเรียนใช้ปากขั้นเทพ ผู้หญิงที่ได้เรียนบทนี้แล้วคุณจะกลายเป็นผู้หญิงเผ็ดพริก 10 เม็ดพริกตะกร้าหนึ่งนะฮะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ